<coughs> คั่วข้าวคั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คั่วใส่ใบบักกูดนำ ก็บ่ได้คั่วพร้อมกันดอก พอยกหม้อลงมันฮ้อนเนาะ คือปิดแก๊สแล้วล่ะ จั่งเอาใบบักกูดลง เอาข้าวฮ้อนๆ นี่ทับ แล้วเพิ่นก็กรอบกรอบพี่น้อง บัดนี้ก็จั่งมาปั่นใส่กัน ใส่ลาบปลา ลาบงัว หอมทีนี้พี่น้องเอ้ย หอมแฮง หอมแท้หอมว่า ลูกชิ้นทอดก็มีเด้อ ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ๆ เหลืองอุ้ยหุย ผู้ใดสิลาบก็พร้อมลาบให้ ครึ้มเบิดมื้อ ฟื้นบ่มีแดดเลย ฝนก็สิตก เบิ่งเตาย่างข้อย เดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดดีๆ ก่อน มีฮ่มก่อน เดี๋ยวให้เด็กๆ ยื่นทำร่มออกมานี่หน่อย พี่รื้อออกไปนะ พี่จะไปไหน ร้านส้มตำ มีน้ำตก มีลาบปลา ข้าวเหนียว บ่มีแต่ไก่ย่างพี่น้อง เพราะว่าไก่ตลาดเขาหลายอยู่ เบิ่งคุณยายข้างบ้านเพิ่นรื้อรถเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
ฮะ บอกไปรื้อ
ฮะ
น้ำมันนั่นมันลงเมื่อวาน น้ำสมุนไพรมันหก
อ๋อ ได้เก็บสิ สิเก็บล้าง
ล้าง
เอาสายยางสีด ขนลงมาจักก่อนแน่ อู้ย จักแม่นหยังต่อหยัง เอาขาดกวาดลงมา มีบ่ขาด เอามันถุงอีหยังพี่ขาวๆ น่ะ หน้าขาวๆ เนี่ย ข้างหลังพี่น่ะ
ขยะ
มันเป็นถุงเหมือนถุงแป้งอะ ขยะได้ยังไง
ไหน
นั่นน่ะ
ไอ้นั่น ถุงอะไรวะ ไอ้ปูนที่เขาทำ
ยาแนว
ยาแนว
อ๋อ เอาเก็บ เดี๋ยวฝนสิมาเทก่อนเด้ ฟ้าวเฮ็ด ฝนสิสะเจ้าก่อน โอ้ย เอี่ยมเอิกเอิก <laughs> กินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว เอี่ยมเอิกเอิก เดี๋ยวสิไปปั่นข้าวคั่วกันบัดนี้พี่น้อง คั่วแล้วแล้วก็สิปั่น พี่น้องเอ้ย ผักบุ้งยอดงามคัก ก็สิไปปั่นข้าวคั่วให้มันแล้วกัน บักหุ่งก็สิขูดไว้ เพื่อลูกค้ามาถามมื้อแลง โอ้ย มื้อแลงก็สิได้ยาวอย่างเดียว อุ้ย ยามเพิ่นลูกค้ามาก็สิได้ยาวตำอย่างเดียวเนาะพี่น้อง เขาบ่เห็นนั่น คั่วข้าวคั่วแล้วๆ ให้เพิ่นเย็นจักก่อนจั่งปั่น เย็นจักก่อน จั่งสิปั่น ขูดบักฮุ่งไว้ก่อน ลูกค้ามาถามหาก็จั่งสิได้ยั่วๆๆ โลด แต่ว่าบักแตงเหลืออยู่หน่วยหนึ่งเด้อจ้า ผู้ใดสิกินตำแตง สงสัยก็สิแม่นลูกชายข่อยละมากินข้าวแลง ตำบักแตงก็ได้ ตำซั่ว มื้อคืนวาน มื้อคืนนี่ก็ตำซั่วกิน หาแนวกิน คืออยากหยังเฮ็ดกินโลด ขายแล้ว ได้กำไรแหน่ บ่ได้กำไรแหน่ มีมื้อได้มื้อบ่ ได้น้อยได้หลายก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง การค้าขายมันบ่มีหยังแน่นอนดอก ลางมื้อได้หลาย ลางมื้อได้น้อย มันบ่ได้อยู่โต มันสิอยู่โตคือทำงานเงินรายเดือนเนาะพี่น้อง ผู้ใดทำงานกินเงินเดือนคืออยู่โตแน่นอน อยู่เท่าเดิม แต่ขายของบ่ได้อยู่เท่าเดิมเด้อค่ะ มื้อนี้ได้ 200 มื้ออื่นอาจได้ 400 จั่งซี้นะ มันมีมื้อขึ้นมื้อลง เพราะว่ายายนีก็เคยขายมาแล้ว ฮู้อยู่ มื้อนี้ได้ 500 กำไรอะนะ <laughs> เว้าถึง พอมื้ออื่นขึ้นมา โอ้ย ได้ 200 ก็ยังดีกว่าเฮาบ่เฮ็ด เพราะว่ามันบ่ได้อยู่มั่นคง มันมีมื้อได้มื้อบ่ มื้อได้กับมื้อบ่ได้ ขูดไว้หน่อยหนึ่ง ไว้ถ้าตำ ลูกค้ามาถามก็ยั่วเลย เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ